ลองสมมุติดูนะครับ หากคุณเป็นผู้ที่สนใจการเทรด สนใจระบบเทรดต่างๆ แล้วต้องทนทรมานกับการศึกษาลักษณะการทำงาน ออกแบบและ backtest ระบบเทรดด้วยมือ แล้วยิ่งหากเป็นการ backtest ย้อนหลังระยะไกลในเวลาหลายพันแท่งเทียนด้วยแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถ backtest ระบบนั้นได้ครบถ้วนทั้งช่วงเวลา ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวไกลจนถึงปัจจุบัน แล้วต้องบอกหรือหลอกตัวเองว่าระบบนั้นดีแล้ว หรือใช้ได้แล้ว หรือถึงขั้นบอกว่า backtest นั้นใช้ไม่ได้ หรือต้อง forward test เท่านั้นจึงจะเชื่อถือได้จริง เพียงเพื่อจะกลบเกลื่อนว่าระบบของคุณไม่สามารถ backtest ได้จริงจนครบระยะเวลากราฟ หรือไม่ได้ optimize ระบบนั้นจนได้จุดที่สามารถอยู่รอดในทุกช่วงเวลาของตลาดและทำกำไรได้จริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับการแนะนำ EA หรือ Expert Advisor ที่สร้างขึ้นมาสำหรับเทรดเดอร์ที่สามารถช่วยคุณค้นหา ออกแบบ ทดสอบ และรันระบบเทรดที่เป็นของคุณเอง WinaiBuilderPro คือสิ่งนั้น สิ่งที่อาจเป็นสิ่งที่คุณค้นหามานานสำหรับเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์หลายท่าน ผมเชื่อว่าน่าจะเคยเจอกับความท้าทายคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้านเวลาที่ทำให้เราไม่สามารถเฝ้าหน้าจอได้ตลอดวัน หรือการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง จนทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไป แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถเปลี่ยนกลยุทธ์การเทรดที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วของเรา ไม่ว่าจะเทรด sniper เทรดตามเทรนด์เทรดแบบ grid เทรดแบบผสมหลาย indicator ให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ทำงานอย่างมีวินัย และไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นี่คือจุดที่ Expert Advisor หรือ EA เข้ามามีบทบาทครับ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวใหม่ที่ทรงพลังและกำลังเป็นที่น่าจับตามอง เครื่องมือที่ชื่อว่า WinaiBuilderPro ครับ ใน episode นี้เราจะมาสำรวจกันว่า WinaiBuilderPro คืออะไรกันแน่ มีฟีเจอร์หลักอะไรที่น่าสนใจบ้าง ออกแบบมาเพื่อเทรดเดอร์กลุ่มไหน และที่สำคัญที่สุดคือ มันให้อิสระแก่เทรดเดอร์ในการสร้างอัลกอริทึมเฉพาะตัวได้อย่างไร ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีที่จะยกระดับการเทรดของคุณไปอีกขั้น ลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแนวคิดการเทรดของคุณไปตลอดกาลกันครับ WinaiBuilderPro คืออะไร นิยามใหม่ของการเทรดอย่างเป็นระบบ มีวินัย การทดลอง ทดสอบ และค้นหาระบบเทรดของคุณเอง อย่างเป็นระบบจริง ทดสอบกับกราฟจริง ไม่มีการหลอกตัวเอง ไม่มีข้อมูลที่น้อยเกินไป เพราะความสามารถในการ backtest ด้วยมือนั้น มันมีขีดจำกัดจากการล้าของสมอง และระบบอัลกอริทึมสามารถทำแทนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงฟังก์ชันต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของ WinaiBuilderPro ครับ เพราะนี่ไม่ใช่ EA ประเภท เสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลย หรือ plug and play ที่เราคุ้นเคยกันในตลาด แต่คือเป็นผู้ช่วยให้ระบบแสนรักของคุณ หรือระบบที่คุณกำลังสนใจ จะกลายเป็นระบบจริงที่รันตัวเองแทนคุณ สร้างผลกำไรให้คุณอย่างต่อเนื่อง และผ่านการทดสอบวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วจริง ๆ โดยไม่ซ่อนกับดักจากตลาดตรงไหนไว้ และวันนี้เราจะพูดถึงเวอร์ชัน Pro ซึ่งเป็นเครื่องมือระดับมืออาชีพโดยเฉพาะ หัวใจหลักของ WinaiBuilderPro คือการเป็นเครื่องมือหรือผู้สร้างที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สามารถสร้างอัลกอริทึมการเทรดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้ มันไม่ได้มาพร้อมกับกลยุทธ์ที่ตายตัว แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณสามารถปรับแต่งทุกอย่างให้สอดคล้องกับอัลกอริทึมของคุณเอง และเข้ากับสไตล์การเทรดของคุณเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปรัชญาหลักของ WinaiBuilderPro อิสรภาพในการสร้างสรรค์ สร้างอัลกอริทึมได้ไม่จำกัดตามจินตนาการของคุณ เปลี่ยนไอเดียของคุณให้กลายเป็นระบบ กลั่นแนวคิดของคุณมาเป็นวินัย มีระบบบริหารความเสี่ยง ตั้งแต่การมี stop loss ทั้งแบบ fix และแบบยืดหยุ่น การ TP ตาม RRR การใช้ระบบแก้ไม้ การกู้ position ค้าง และอื่น ๆ อีกมากมาย ตัวช่วยในการทดสอบระบบจริง ๆ ไม่ได้บอกว่าที่พูดกันเรื่อง backtest ระบบอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องไม่จริง มันก็พอใช้ได้ในแบบหนึ่ง แต่สำหรับ WinaiBuilderPro ระบบของคุณเองต้องการมากกว่านั้น ต้องการจำนวนกราฟย้อนหลังหลายปี การเข้าตามเงื่อนไขทุกครั้ง และการ Optimize ที่ทำให้หาค่าที่ดีที่สุดที่เหมาะกับระบบนั้นๆ ในช่วงเวลาต่างๆ หรือทั้งหมดที่ผ่านมา การบอกสถานะของระบบและ Position การบอก drawdown ปัจจุบันและสูงสุดที่ผ่านมา การบอกการทนระยะลาก หากคุณเป็นสายไม่ยอมแพ้ การแสดง indicator ร่วมกับกราฟ ที่คุณสามารถหยุดมองและวิเคราะห์ได้อย่างละเอียด เจาะลึกฟีเจอร์ เครื่องมือในคลังแสงของเทรดเดอร์ คุณค่าที่แท้จริงของ WinaiBuilderPro อยู่ที่ชุดฟีเจอร์ที่ครอบคลุม ซึ่งเปรียบเสมือนตัวต่อเลโก้ที่ให้เรานำมาประกอบกันเพื่อสร้างกลยุทธ์การเทรดที่ซับซ้อน และตอบโจทย์ของเราได้มากที่สุด และความหลากหลายของ indicator นี่เองครับ ที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ปรัชญา อิสรภาพในการสร้างสรรค์ของ WinaiBuilderPro เป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะมันมอบชิ้นส่วนให้คุณสร้างเงื่อนไขการเทรดได้แทบจะไร้ขีดจำกัด เราสามารถแบ่งความสามารถของมันออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ได้ดังนี้ครับ 1. รูปแบบการเทรดและกลยุทธ์ Trading Styles and Strategies WinaiBuilderPro มีความยืดหยุ่นสูงมากในการรองรับแนวทางการเทรดที่หลากหลายทำให้คุณสามารถสร้างระบบที่เหมาะกับปรัชญาการเทรดของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น Classical Trading การเทรดตามรูปแบบคลาสสิก โดยใช้สัญญาณจาก indicator ต่างๆ เพื่อเข้าและออกออเดอร์ Grid System การวางคำสั่งซื้อขายแบบตาราง Grid เพื่อทำกำไรจากการเคลื่อนไหวของราคาในกรอบที่กำหนด เมื่อราคาลงก็ซื้อตามระยะ เมื่อขึ้นก็ขายตามระยะ เพื่อให้ใช้การเคลื่อนตัวของราคา volatility เป็นกระแสพลังในการปั่นกำไรให้พอร์ตของคุณอย่างต่อเนื่อง โดยคุณสามารถคำนวณและ optimize เพื่อการอยู่รอดได้อย่างไม่จำกัด Multi Indicator and Time Frame Filter Position ตัวกรองจากหลากหลาย Indicator และหลาย Time Frame ทำให้จินตนาการในการสร้างเงื่อนไขการเทรดของคุณก้าวไกลไปอีกจนสุดขอบจินตนาการ เช่น การใช้ EMA ตัวกรองเทรนด์แล้วใส่จุดเข้าด้วย Stochastic หรือการมองกราฟภาพรวมใหญ่ด้วย Time Frame 4H ด้วย Stochastic แล้วหาจุดเข้าด้วย Time Frame ขนาดกลางด้วย Bollinger Band ล้วนสามารถทำได้ การใช้ price action การอ่านพฤติกรรมแท่งเทียน เช่น แท่งเทียนเป็นระยะ 2,500 จุด ภายใน 4 แท่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลดลงหรือเพิ่มขึ้น คุณสามารถเลือกได้ การมีรูปแบบแพทเทิร์นการกลับตัว เช่น แท่งเทียนกลืนกิน engulfing candle รูปแบบ morning star หรืออื่นๆ Martingale หรือ Multiply Grid กลยุทธ์การบริหารเงินแบบ double ขนาด position หรือใส่ตัวคูณให้ position หรือที่เพิ่มขนาดล็อตเมื่อเกิดลากของกราฟ เพื่อให้เมื่อถึงจุดกลับตัว ราคาเฉลี่ยน้ำหนักจะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ เช่น ราคาเฉลี่ยน้ำหนักรวมกับระยะ TP แล้วลงในสัดส่วนทองคำหรือระยะฟิโบนัชชีได้ เจาะลึกฟีเจอร์ เครื่องมือในคลังแสงของเทรดเดอร์ คุณค่าที่แท้จริงของ WinaiBuilderPro อยู่ที่ชุดฟีเจอร์ที่ครอบคลุม ซึ่งเปรียบเสมือนตัวต่อเลโก้ที่ให้เรานำมาประกอบกันเพื่อสร้างกลยุทธ์การเทรดที่ซับซ้อน และตอบโจทย์ของเราได้มากที่สุด และความหลากหลายของ indicator นี่เองครับ ที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ปรัชญา อิสรภาพในการสร้างสรรค์ของ WinaiBuilderPro เป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะมันมอบชิ้นส่วนให้คุณสร้างเงื่อนไขการเทรดได้แทบจะไร้ขีดจำกัด เราสามารถแบ่งความสามารถของมันออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ได้ดังนี้ครับ 1. รูปแบบการเทรดและกลยุทธ์ Trading Styles and Strategies WinaiBuilderPro มีความยืดหยุ่นสูงมากในการรองรับแนวทางการเทรดที่หลากหลายทำให้คุณสามารถสร้างระบบที่เหมาะกับปรัชญาการเทรดของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น Classical Trading การเทรดตามรูปแบบคลาสสิก โดยใช้สัญญาณจาก indicator ต่างๆ เพื่อเข้าและออกออเดอร์ Grid System การวางคำสั่งซื้อขายแบบตารางหรือ Grid เพื่อทำกำไรจากการเคลื่อนไหวของราคาในกรอบที่กำหนด เมื่อราคาลงก็ซื้อตามระยะ เมื่อขึ้นก็ขายตามระยะ เพื่อให้ใช้การเคลื่อนตัวของราคา volatility เป็นกระแสพลังในการปั่นกำไรให้พอร์ตคุณอย่างต่อเนื่อง โดยคุณสามารถคำนวณและ optimize เพื่อการอยู่รอดได้อย่างไม่จำกัด Multi Indicator and Time Frame Precision Filter ตัวกรองจากหลากหลาย indicator และหลาย Time Frame ทำให้จินตนาการในการสร้างเงื่อนไขการเทรดของคุณก้าวไกลไปอีกจนสุดขอบจินตนาการ เช่น การใช้ EMA ตัวกรองเทรนด์แล้วใส่จุดเข้าด้วย Stochastic หรือการมองกราฟภาพรวมใหญ่ด้วย Time Frame 4H ด้วย Stochastic แล้วหาจุดเข้าด้วย Time Frame ขนาดกลางด้วย Bollinger Band ล้วนสามารถทำได้ การใช้ price action การอ่านพฤติกรรมแท่งเทียน เช่นแท่งเทียนเป็นระยะ 2,500 จุดภายใน 4 แท่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลดลงหรือเพิ่มขึ้น คุณสามารถเลือกได้ การมีรูปแบบแพทเทิร์นการกลับตัว เช่นแท่งเทียนกลืนกิน engulfing candle รูปแบบ morning star หรืออื่นๆ Martingale หรือ Multiplied Grid กลยุทธ์การบริหารเงินแบบ double ขนาด position หรือใส่ตัวคูณให้ position หรือที่เพิ่มขนาดล็อตเมื่อเกิดลากของกราฟ เพื่อให้เมื่อถึงจุดกลับตัว ราคาเฉลี่ยน้ำหนักจะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ เช่น ราคาเฉลี่ยน้ำหนักรวมกับระยะ TP แล้วลงในสัดส่วนทองคำหรือระยะฟิโบนัชชีได้ 2. ระบบบริหารความเสี่ยงและความปลอดภัย Risk and Safety Management System แน่นอนว่าการสร้างกลยุทธ์ที่ดีต้องมาพร้อมกับการบริหารความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยม ซึ่ง WinaiBuilderPro ก็มีเครื่องมือสำคัญเหล่านี้ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน เพื่อช่วยปกป้องเงินทุน และจัดการการเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณต้องการเทรดอย่างเป็นระบบ และเลือกที่จะทำงานกับจำนวน quantity มากกว่าทำงานกับทิศทาง up or down bet WinaiBuilderPro เอื้อให้ระบบเทรดของคุณเป็นมากกว่าการเสี่ยงทางทิศทาง เพราะไม่ว่าคุณจะเรียนรู้pattern มามากมายเพียงใด ตลาดก็จ้องจะใช้ความมั่นใจของคุณเล่นงานเงินในพอร์ตคุณได้อยู่เสมอ เราขอแนะนำการเทรดแบบใช้ MM หรือการบริหารจำนวนเข้าสู้กับตลาด โดยหากเปรียบเทียบก็คือการต่อสู้เป็นกลุ่ม เป็นฝูง เป็นค่ายกล มากกว่าจะให้คุณเสี่ยงไถขึ้นลง หรือได้เสีย ซึ่งแม้จะบอกตัวเองอย่างไร ก็แทบจะไม่สามารถระงับอารมณ์ดีใจเสียใจที่เกิดได้กับการพนันอย่างหนึ่ง ขอแนะนำระบบ grid และ Multiply Grid ที่จะทำให้คุณใส่ใจอยู่กับการวางแผนค่ายกลของคุณจำนวน ระยะ ปริมาณ และอื่น ๆ มากกว่าจะเป็นทิศทางของกราฟ นอกจากนี้ยังมี Dynamic TP SL คุณสามารถเลือกตั้งค่า Take Profit และ Stop Loss โดยให้เป็นค่าตายตัว หรือเป็นค่าแปรผันแบบ RRR ซึ่งนับแท่งเทียนถอยหลัง การตั้ง TP ว่าจะเป็นอัตราส่วนกับ SL อย่างไร หรือ RRR เช่น RRR 1ต่อ 3 1ต่อ 1.5 เป็นต้น หรือการ TP ที่สัญญาณตรงข้ามแต่ต้องมีกำไรเป็นบวกเสมอ เพื่อป้องกันการปิดตามสัญญาณสุ่ม4สุ่ม5ให้พอร์ตของคุณเสียหาย Trailing Stop ระบบเลื่อน Stop Loss ตามราคาเพื่อล็อกกำไรเมื่อราคาเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ถูกต้อง Loss Covering System ระบบช่วยจัดการกับคำสั่งที่ขาดทุน เพื่อหาทางกลับมาทำกำไร เช่น grid ไม้ล่างสุดเมื่อขยับได้กำไร จะรวมกับไม้บนสุด เมื่อ TP คู่นี้จะปลด position แรกบนสุดออก เหมาะกับลักษณะกราฟแบบย้ายฐานที่เป็นการโดดขึ้นลงสุดระนาบ Break Even System ระบบเลื่อน Stop Loss มายังจุดคุ้มทุนโดยอัตโนมัติ เมื่อราคาไปถึงเป้าหมายที่กำหนด Trading Hours กำหนดช่วงเวลาที่ต้องการให้ EA ทำงานหรือหยุดทำงานได้ News Filter การกรองข่าว คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเทรดช่วงมีข่าวไหม หรือโดดข้ามช่วงความผันผวนนั้นไป โดย Built-in จาก MT5 โดยตรง Automatic Position Size ระบบคำนวณขนาดหลอดในการเทรดให้อัตโนมัติ ตามระดับความเสี่ยงที่ตั้งค่าไว้ 3. คลังแสง indicator ทางเทคนิค The Technical Indicator Arsenal จุดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของ WinaiBuilderPro คือคลัง indicator ทางเทคนิคที่มีให้เลือกใช้อย่างมหาศาล ความหลากหลายนี้ทำให้เทรดเดอร์สามารถสร้างเงื่อนไขและสัญญาณการเทรดได้จากแทบทุกสภาวะตลาดตามที่ต้องการ Indicator ที่รองรับ Pivot Points Relative Strength Index Money Flow Index Moving Average Bollinger Bands Stochastic Average True Range Envelopes Commodity Channel Index ADX Parabolic SAR MACD Ichimoku Volume High and Low Breakout จากฟีเจอร์ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า WinaiBuilderPro ไม่ได้เป็นแค่ EA ทั่วไป แต่เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการที่ให้เทรดเดอร์ได้ทดลองและสร้างสรรค์กลยุทธ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ คำถามต่อไปก็คือ แล้วใครล่ะ คือคนที่เหมาะกับเครื่องมือชิ้นนี้มากที่สุด 4. WinaiBuilderPro เหมาะกับใคร และแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าใครคือผู้ใช้ในอุดมคติของ WinaiBuilderPro และมีแนวปฏิบัติอย่างไรที่จะดึงศักยภาพของเครื่องมือนี้ออกมาใช้ได้อย่างสูงสุดและปลอดภัย โปรไฟล์ผู้ใช้ในอุดมคติของ WinaiBuilderPro คือเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ และมีกลยุทธ์การเทรดด้วยมือ Manual Trading ที่สามารถทำกำไรได้อยู่แล้ว แต่ต้องการเปลี่ยนกลยุทธ์นั้นให้เป็นระบบอัตโนมัติ เพื่อประหยัดเวลา เพิ่มวินัย และลดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ เพื่อให้การใช้งาน WinaiBuilderPro ประสบความสำเร็จและปลอดภัย ควรปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด 1. ศึกษาและทำความเข้าใจ ก่อนใช้งานจริง ผู้ใช้จำเป็นต้องใช้เวลาศึกษาและทำความเข้าใจการทำงานของทุกฟังก์ชันอย่างถ่องแท้ เพื่อให้สามารถตั้งค่าได้ถูกต้องตามกลยุทธ์ที่วางไว้ 2. ทดสอบในบัญชี demo เสมอ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด หลังจากสร้างอัลกอริทึมของคุณขึ้นมาแล้ว ให้นำไปทดสอบในบัญชี demo เป็นระยะเวลานานพอสมควร เพื่อดูประสิทธิภาพและหาข้อบกพร่อง ก่อนที่จะนำไปใช้กับเงินจริง 3. คุณคือผู้รับผิดชอบกลยุทธ์ ตอกย้ำข้อความจากผู้พัฒนาที่ว่า "You are responsible for your strategy" ซึ่งหมายความว่าผลลัพธ์สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุน ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่คุณสร้างและทดสอบมาด้วยตัวเองทั้งสิ้น นอกจากนี้ผู้พัฒนายังมีช่องทางที่ชัดเจนสำหรับการรายงานข้อผิดพลาด Bug Report และเปิดรับข้อเสนอในการเพิ่ม indicator หรือฟีเจอร์ใหม่ๆ ผ่านการรีวิว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเครื่องมือนี้ยังคงได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเดินทางกับ WinaiBuilderPro คือการเปลี่ยนจากผู้ตามมาเป็นผู้สร้างกลยุทธ์ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งจะนำเราไปสู่บทสรุปของพอดแคสต์ในวันนี้ครับ 5. บทสรุป สร้างผู้ช่วยการเทรดที่สมบูรณ์แบบของคุณเอง โดยสรุปแล้ว WinaiBuilderPro ไม่ได้เป็นแค่ Expert Advisor แต่เป็นชุดเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรง power และยืดหยุ่น ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะ มันมอบอิสระในการปรับแต่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผ่านคลังฟีเจอร์และ indicator จำนวนมหาศาล เป้าหมายสูงสุดของ WinaiBuilderPro คือการมอบอำนาจให้เทรดเดอร์สามารถสร้าง EA ที่สมบูรณ์แบบในแบบฉบับของตัวเองขึ้นมา เป็นการเปลี่ยนความรู้และมุมมองต่อตลาดที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ให้กลายเป็นผู้ช่วยการเทรด ที่เปลี่ยนวินัยและประสบการณ์ของคุณ ให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปราศจากอารมณ์ และไม่เคยพลาดโอกาสตามแผนที่คุณวางไว้ หากคุณเป็นเทรดเดอร์ที่มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนอยู่ในใจ และพร้อมที่จะยกระดับการเทรดของคุณไปอีกขั้น WinaiBuilderPro อาจเป็นเครื่องมือที่คุณตามหามาตลอดก็เป็นได้ครับ